ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อและคุณแม่มือใหม่ หลังจากรอคอยมานานกว่า 3 ปี เพราะตอนนี้จุ๋ยนั้นเนี่ยตั้งท้องได้เกือบ 6 เดือนแล้วจ้า เผ็ดมันบันเทิง สวัสดีจ้า มาแล้วเข้ามาแล้ว เผ็ดมันส์บันเทิงมาตามนัดเลยละจ้า มาวันนี้ก็ไม่ได้มามือเปล่านะจ้าหอบหิ้วเอาเรื่องราวเด็ดๆเผ็ดๆมาฝากด้วย ไปค่ะไปชมกันเลยดีกว่า ยังคงตามติดกันมาตลอดตลอดสำหรับข่าวคราวของเลดี้ปรางกับแฟนหนุ่มโต้งทูพี หลังจากที่มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะดูห่างๆกันไป ไม่มีการกดไลค์ลงรูปคู่ แล้วเคยมือลั่น unfollow กันไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เพจเจ๊มอย108ได้มีการโพสต์ลอยๆค่ะว่า แค่งอนแบบหนักมากลุ้นว่าจะดีกันไหมนะเพราะเป้าหมายการใช้ชีวิตเริ่มห่างกันซะแล้วทำเอาบรรดาลูกเพจเนี่ยเข้ามาเม้นพุ่งเป้าว่า สิ่งที่เจ๊มอยโพสต์นั้นเนี่ยหมายถึงคู่ของเลดี้ปรางกับโต้งแน่ๆเลยและหลายคนก็คอยจับผิดนะคะว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีมือที่3หรือเปล่านะเพราะหลายคนเห็นเลดี้ปรางนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนกับคู่จิ้นอย่างฟิล์มธนภัทรมากขึ้นจ้า ส่วนโต้งทูพีนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือในโลกโซเชียลนะคะว่ากิ๊กกับสาวน้อยหน้าตาสดใสคนหนึ่งซึ่งหน้าตาละม้ายคล้ายกับเลดี้ปรางนั่นเองจ้า แต่อย่าเพิ่งเดากันไปไกลนะจ๊ะเพราะทางทีมเผ็ดมันส์บันเทิงเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบไปสืบหาจากคนใกล้ตัวของทั้งคู่นะคะก็ได้ความมาค่ะว่าเลดี้ปรางกับโต้งนั้นเนี่ยมีปัญหากันจริงๆแต่แค่งอนกันหนักมากมากถึงขั้นที่เกือบแตกหักแต่ก็ยังไม่เลิกกันนะจ๊ะ วงในเล่านะคะว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการขอแต่งงานกันไปแล้วก็ได้มีการพูดคุยว่าโต้งนั้นจะสังสรรค์น้อยลงเพื่อเก็บเงินแต่งงานแต่เวลาผ่านไปโต้งก็ยังคงสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมและดูว่าจะหนักกว่าเดิมอีกซะด้วยและเรื่องมือที่3นั้นเนี่ยไม่มีแน่นอนจ้าส่วนเรื่องที่เลดี้ปรางสนิทกับฟิล์มเป็นเรื่องจริงแต่ทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันที่ปรึกษาพูดคุยกันเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าจบนะคะจบนะคะรอเขาง้อคืนดีกันก็พอจ้าแยกย้ายค่ะแยกย้าย ดีเจพุฒและจุ๋ยวรัทยาแต่งงานแต่งการกันมานานแล้วก็พยายามจะมีลูกทุกวิถีทางเพราะเป็นคนที่มีลูกยากซึ่งทั้งคู่เนี่ยพึ่งทั้งการแพทย์และไสยศาสตร์เดินสายมูขอพรตามที่ต่างๆแต่ก็เคยผิดหวังจนร้องไห้เสียใจไปพักหนึ่งแล้วละจ้าแต่ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อและคุณแม่มือใหม่หลังจากรอคอยมานานกว่า 3 ปีเพราะตอนนี้จุ๋ยนั้นเนี่ยตั้งท้องได้เกือบ 6 เดือนแล้วจ้าได้ลูกชายคนแรกอีกด้วยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสิคะงานนี้ทำเอาพุฒจุ๋ยเนี่ยตื่นเต้นดีใจอย่างหนักจนถึงขั้นคุณพ่อนั้นเนี่ยน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวจ้า จุ๋ยนั้นบอกนะคะว่าตัวเองแพ้ท้องอยู่ 2 เดือนแต่ตอนนี้หายแพ้ท้องแล้วรับงานได้แล้วนะจ๊ะ แม่แล้วไออาการที่เขาบอกว่าคนท้องเนี่ยจะเหม็นสามีจุ๋ยมีอาการนี้ไหมนะไหนคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ทดสอบ หอมทุกคืนว่าแบบเหม็นยังเหม็นหรือยัง ไม่เหม็นไม่เหม็น
เรียกเขาจะเรียกที่รักมานี่สิขอหอมหน่อย โอเค ยังไม่เหม็นสามีได้
ปลายปีค่ะช่วงแบบ คุณหมอก็ให้ timing ไว้แบบประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงในช่วงนั้น ยังค่ะเพราะว่าชื่อก็ต้องตามวัน
ตามวัน รอหมดรอวัน
ชื่อ
ปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ชื่อรอก่อนนะ
คือพยายามหาแต่ว่าก็คือมีเหมือนแบบถูกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะตรงวันที่น้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันจะมีชื่อมงคลสำหรับวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยนึกออกปะดังนั้นแม่ก็เลยแบบรอใกล้ๆเลยแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ ตอนแรกก็แบบเหมือนมีคิดไว้อะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาไม่ชอบเลยอะไรที่เป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบ แต่ว่า
เรียกพีเจตอนนี้เรียกพีเจอยู่
แล้วทุกคนน่ะก็เรียกพีเจหมดเลยก็เลยแบบเอ๊ะหรือชื่อนี้ดีอะไรเงี้ยก็เข้ากับผู้ชายดี
ครับ
อยากจะเห็นหน้าน้องพีเจแล้วละสิพ่อก็หล่อหล่อแม่ก็สวยสักขนาดนี้สงสัยวงการบันเทิงจะมีพระเอกคนใหม่มาประดับวงการอีกแน่ๆเลยคริคริคริป้ารอนะจ๊ะลูกจ๋า เผ็ดมันบันเทิง